เฮ้ย Enderman เอ้ยต้องมองหน้ามันมานี่ เฟี้ยวหรอเฟี้ยวหรอเฟี้ยวเฟี้ยวหรอเฟี้ยวหรอคิดว่าตัวเองเฟี้ยวมาจากไหนเอ้ยผมจะโดนมันตีตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเปิดมุมมองบุคคลที่สามสู้กับมัน สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะกลับมาเล่น Survival แล้วนะ อ่าไม่เชิงกลับผมแค่หายไปนานมากๆเลยผมก็เล่นไปแล้วนะเพราะว่าผมเล่นออกไปในไลฟ์ไม่รู้ว่า คนดูได้รู้เปล่า ก็คือผมเล่นไปในไลฟ์ TikTok นี่ส่วนเนี้ยที่ผมลาก Villager มา ผสมพันธุ์แล้วก็ เอามันมาไว้ตรงเนี้ย ซึ่งตรงเนี้ยเนี่ยผมก็ทำให้มันหา enchant ที่ผมต้องการได้แล้วนั่นก็คือ efficiency ไอ วี แล้วก็ตัวนี้ขายเป็น mending นะ นี่ไง mending ตอนนี้เราจะมี mending ใช้กันแล้วนั่นเองผมแลกมาส่วนหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอเก็บของที่มันรกตัวนี้ไว้ ข้างๆนี้ก่อนนะ โอเคเก็บไปได้ เยอะส่วนหนึ่งละ โอเคตอนนี้จะตอนนี้มืดแล้วนะเดี๋ยวผมขออนุญาต ผมว่าผมเข้ามานอนในนี้ดีกว่า <laughs> จอนไป อู้เช้าอันสดใสเอาล่ะเดี๋ยวผมจะมาลาก villager เข้ามาอยู่ในนี้นะเราจะใช้รางรถไฟลากเข้ามาทางทำรางรถไฟ ผมเอานี่มาอยู่ เราจะคราฟ Minecraft แล้วก็ อืม มันเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเอ้าทำไมมันคราฟไม่ได้อ๋อนี่ไงเห็นแล้ว ก็ว่าอยู่นี่นะครับเราจะเอา รางรถไฟมา ลาก villager โอเคเราจะมาลากตัวนี้ไป เดี๋ยวผม ทุบเนี่ย จึ๊บ เอามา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 ซะ ใน Bedrock อ่ะเรือมันทุบยากกว่าใน Java โอเคลากไป จิ้วจิ้วจิ้วเอาละ โอเคเข้าไปแล้ว โอเคตัวนี้เป็นอ่าอะไรเนี่ยอันนี้เป็น efficiency แล้วก็เลยอีกตัวหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะเอาเรือพายมันมาตรงนี้เลย ซึ่งก็เอ่อ ผมไม่น่าเอาเหล็กมาน้อยอะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยมันก็พายมาได้ ชึบเอาล่ะเดี๋ยวเราวางเอ้า รางรถไฟผมอยู่ไหนเอ้ยไม่ใช่รถไฟผมอยู่ตรงนี้โอเค เดี๋ยวเรามาวางตรงนี้ จึ๊บ อ่ะวางไม่ได้โอเคงั้นทุบนี่ออกผมต้องใช้ที่ขุด เออใช่เอาที่ขุดมันจะขุดไวกว่าถ้าใช้มือตบอย่างนานเลย โอเคดันไป อยู่ในนั้นซะไอ้เจ้า villager โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเอาบล็อกอาชีพมาวางให้มันนะแต่ว่าบล็อกอาชีพเนี่ยโดน villager ที่อยู่ด้านในล็อกแล้วผมจะทำลายทิ้งจึ๊บ จึ๊บ เอาละ มันไม่หายไอเนี่ยมันบั๊กมันติด มันติดอาชีพอะผมไม่ได้แลกของกับมันนะเนี่ยไม่ได้แลกของแต่ว่ามันบั๊ก อาชีพบล็อกอาชีพถึงแม้จะทุบไปแล้วแต่มันก็ยังล็อกอยู่ดี เนี่ยเห็นไหม แถมเป็นตัวใหม่ด้วย เนี่ย แสดงว่าผมต้องฆ่าสองตัวนี้ทิ้ง เอาล่ะ villager เราขอโทษนะ เราต้องฆ่านายทิ้งอะ ผมต้องประสบอุบัติเหตุมันนะ เพราะว่ามันมาแย่งอาชีพอะ อืม ผมต้องให้สองตัวนั้นถืออาชีพไว้ ผมจะได้แลกของกับมัน งั้นผมคงต้องฆ่ามันทิ้ง การมี villager มาเลี้ยงเนี่ยเป็นอะไรที่ลำบากมากเลย ไอ้เรื่องบอกอาชีพเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำให้ตัวด้านในมันทำอาชีพชาวนาให้หมดเลยนะ <laughs> โอเค เพื่อมันเพื่อที่มันจะไม่ได้ไปแย่งตัวนั้น เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการล็อกเอ้ย ผมหิวข้าว เดี๋ยวผมเอาข้าวมากินก่อน งำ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 อิ่ม โอเค ตอนนี้ทุกตัวทำนาอยู่นะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันตัวไหนจะล็อก ตัวนี้ล็อกนะครับ โอเค เราจะวางให้ตัวนี้ก่อนนะ ชึบ ต่อไปต้องล็อกตัวนี้แน่นอน ชึบ โอเค นี่ เท่านี้นะครับ ชาวบ้านก็ล็อกอาชีพของมันเรียบร้อยแล้ว ถือว่าสุดจัดไปเลย ตอนนี้เรามี mending ไปแล้วสามอัน เอ้ย iron golem เกิด เดี๋ยวนะ ผมได้เปิด monster ไหมเนี่ย โอเค ผมเปิด monster อยู่ เฮ้ย iron golem เอาละให้มันอยู่แถวนี้แหละ เอาไว้คุ้มกัน villager ผมว่าจะทำแบบฟาร์มเหล็กควบนี่ไปด้วยอะแต่ว่า ตอนนี้ทำแค่นี้ไปก่อน เดี๋ยวเราทำที่เพิ่มดีกว่า เอาไว้แลกของเยอะๆนะ ทำเป็นแบบตันแบบนี้ไปเลย ตรงนี้เป็นที่แลกของ แล้วก็เอา trapdoor มาวางไว้ เฮ้ยชิบแบบนี้ แล้วก็เติม เติม เติมใส่ไว้ ชึบไอ้ผมวางไม่โดนตั้งสองที่เนี่ย นี่มาโอ้โห อย่างเยอะเลย โอเค เดี๋ยวเราไปตีใส่อุปกรณ์ของเรากันเลยโหดูสมุดอย่างเยอะเลย โอเค ตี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 แล้วก็ตีตีตีอือหือเลเวลผมเหลือหนึ่งพอดีอะตี mending บางอันผมไม่ได้ enchant นะ มันก็เลยใช้เลเวลน้อย แล้วก็ enchant มันน้อยด้วยบางอันเนี่ย อย่างอันเนี้ย มันก็เลยใช้นิดเดียว โอเค เดี๋ยวเราจะเปิดฟาร์มทองใช้งานกัน แป๊บหนึ่ง ปั๊มเลเวลนะ เราต้องซ่อมอุปกรณ์ของเรา งั้นผมจะตัดไปตอนที่ผมซ่อมอุปกรณ์ทุกอุปกรณ์ของผมเสร็จแล้วกัน โห ยังเหลืออยู่เลย งั้นผมเอาเก็บไว้กล่องนี้แล้วกัน จึ๊บจึ๊บจึ๊บไปไหม ไม่ใช่โลกดิมันมืดเกินไปไหม มัน ผมว่ามันมืดอะ เราควรมาปัก torch เยอะกว่านี้เนาะ เฮ้ย Enderman เอ้ย ต้องมองหน้ามันมานี่ เฟี้ยวหรอ เฟี้ยวหรอ เฟี้ยว เฟี้ยวหรอ เฟี้ยวหรอ คิดว่าตัวเองเฟี้ยวมาจากไหน เอ้ย ผมจะโดนมันตีตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเปิดมุมมองบุคคลที่สามสู้กับมัน จุ้ยเอ้ย อย่านะ อย่านะ นี่ผมวิ่งเข้าใส่ Enderman เอ้ย ได้ Ender Pearl มา โอเค ถือว่าสุดจัด พอนอน แต่มันก็ใกล้เช้าแหละ แต่ก็นอนไปเลย เช้าแล้ว สวัสดีเช้าอันสดใส เรามาแล้ว เราจะมาหา Enchant Villager ต่อ ซึ่งผมก็ craft ไอ้นี่ไว้เยอะอยู่นะ นี่นี่นี่ Lantern เนี่ย เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมเจอ Enchant ดีๆนะทุกคน Enchant ไม่ดีเลย ชีวิตรันทด ซอมบี้มานี่ มานี่ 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 นายมานี่ซะ เอาละ ขึ้นไปซะ โอเค เอ่อผมไม่มีเอ้ยนี่ไงดิน ดินเนอร์โมนดินดินเนอร์โบนที่เขียนไม่ถูกตั้งชื่อไว้ รถไฟ เดี๋ยวรอมันเผาเหล็กก่อน เหล็ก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  โอเค อย่านะ iron golem โอ้โห iron golem เกิดอีกแล้ว ทุกตัว มันเนี่ยมันจัดการมันจัดการซอมบี้ผมอะ นี่ทำไมมันเกิดดีจังอะ iron golem ผมทำเป็นฟาร์มเหล็กได้เลยนะเนี่ยเอาละผมจะไปทำเครื่องปั๊มหินแล้วนะผมจะทำไว้ใกล้ๆฟาร์มหมู่บ้านแล้วกันเพราะว่าตรงนั้นน่ะมันจะเป็นฟาร์มเหล็กในอนาคตแล้วเวลาเรามา เอ เอฟ เค ฟาร์มหินใช่ไหมมันก็จะ เอ เอฟ เค ฟาร์มเหล็กไปด้วยในตัว บอกเลยถือว่าสุดจัดมากๆต่อมา จึ๊บ จึ๊บแบบนี้ ก็จะทำตรงนี้เป็น ที่แบบว่ากันน้ำออก จึ๊บจึ๊บแบบนี้แล้วตรงนี้ก็จะเป็นจุดสำหรับลาวา พอไหมเนี่ยหินที่ผมเอามาเนี่ย เดี๋ยวเราฝากลาวาไว้ตรงนี้ก่อน โอเคเดี๋ยวเราไปตักน้ำ จึ๊บ จึ๊บโอ้โหอย่างมืดเลย ผมว่าผมเอ้ย creeper ผมว่าผมต้องปักไฟแล้วเพราะว่า <laughs> อย่างมืดเลยเห็นไหม monster เกิดเลยเนี่ย โอเค อืมหินมันกระเด็นข้างบนอ่ะผมต้องกลบไว้หน่อยละ โอเคค่อยๆปรับปรุงไป ไหนดูซิโห ได้เยอะ เยอะมากๆโอเคเดี๋ยวปั๊มต่อไปเยอะๆเลย ไหนดูซิโหโอเคตอนนี้ได้เยอะแล้วเดี๋ยวเราเอานี่ไปเก็บก่อนนะ เอาขยะในตัว โอเคตายไปเดี๋ยวเราจะเอาของมาเก็บไว้ก่อนนะ ผมจะทำการเอาหินที่ผมขุดมาเมื่อกี้มาเผาที่เตานี่นะแต่ว่า เราไม่มีเชื้อเพลิงกันเพราะฉะนั้นเราจะไปตักลาวาในเนเธอร์มาเป็นเชื้อเพลิง ใช่เรามีเชื้อเพลิงฟรี ไปตักลาวากัน อืมผมลืมครับถัง <laughs> ถังแค่สามอันจะพอแล้วมันมีตังมีไม่ใช่ดีตังอะไรอ่ะมีเตาตั้งกี่เตาก็ไม่รู้ ถังแค่สามอันอะโดเดี๋ยวเราไปเอาเหล็กที่เราเผาไว้แล้วก็คราฟถังไปตักลาวากัน โอเคมา ลงมาตักลาวา เอ้ยไอ้พิกลิน ตักลาวาเราอยู่นานไม่ได้เดี๋ยวมันมีตัวอะไรมาที่เราตกลาวาตาย โอเคได้ โหลาวาเกือบเต็มตัวเลยเอาละกลับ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 ไม่อยู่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  กลับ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  เอาเชื้อเพลิงมาใส่ทิ้งไว้ อ่า มันทำเหมือนใน Java ไม่ได้อะ ที่มันจะแบบ <laughs> เอาออกหมดทีเดียว ไม่รู้มันทำได้เปล่า แต่อยากทำได้อะ โอเค งั้นเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน แค่นี้ก็เยอะแล้ว เราปล่อยมันหมุนไว้นั่นแหละ ผมรำคาญเสียงมากเลยอะ เดี๋ยวผมจะปรับเปลี่ยนตรงนี้นิดหน่อย ผมจะทำเป็น ยังไงดี ทำเป็นแบบนี้ โอเค เดี๋ยวทุบนี้ออกก่อน อืม แบบนี้ ก็ทุบตรงนี้ออก โอเค จะเป็นประมาณนี้ด้านใน โอเค ผมจะทำให้มันครบ ทำให้มันครบ ยี่สิบ ช่องไปเลย มันจะได้ วิลเลจเจอร์ ยี่สิบ ตัวใช่ไหม โกเลมจะได้เกิดทีละสองตัว โอเค ทุบบล็อกอาชีพออกให้หมด ชาวบ้านไปอยู่แต่ละมุมแบบพอดีเลยนะ เดี๋ยวต้องขังมันไว้ ต้องรีบขังมันไว้ อุตส่าห์มันเดินเข้าแบบไปใส่ทุกด้านให้ขนาดนั้น โอ้โห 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 โอเค โอเค ต้องจัดให้มันละ นี่ชาวบ้าน <laughs> เดินไปอยู่แต่ละมุมให้เองเลย มันเพราะว่ามันล็อกเตียงนะ โคตรสบายอะ จึ๊บ เดี๋ยวเราจะเหลือข้างนอกไว้สองตัวไว้ผสมพันธุ์ ตรงนี้ จึ๊บ ตรงนี้ แล้วก็ฝั่งนู้นด้วยนะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เดี๋ยววางให้เรียบร้อยแบบนี้ โอเค เป็นประมาณนี้ เหลือข้างนอกสองตัว อ่า <laughs> มันอยากยืนตามช่องมันขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวผมว่าเท่านี้น่าจะเยอะเกินพอแล้วตั้ง สองสแต็กครึ่งอะ โอเค เดี๋ยวเรามาโยนให้มันเลยดีกว่า อ่า ตัวนี้โดนขัง เอาตัวที่ไม่โดนขัง ชึบ โอเค ให้อารอนโกเลมเกิดมาแล้วก็ตายอ่ะ อืม ประมาณนี้ ส่วนด้านในตรงนี้ผมจะเอาสแลบวางนะ แต่ว่ารอให้แบบวิลเลเจอร์มันครบทุกตัวก่อน แล้วผมก็จะเริ่มวางสแลบเลย ไอรอนโกเลมเกิดอีกแล้ว ทำไมมันเกิดดีจังเลย ต่างรอระหว่างนี้ เราจะปิด ปิด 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 ตรงนี้ให้หมด ตักเอา ชึบ ดูสิว่ามันจะไปบรรจบตรงกลางพอดีไหม อ่า มัน มันเนี่ย มัน เราต้องขยายเพิ่ม นี่นี่เราจะทำเป็นแบบนี้ แล้วก็วาง เดี๋ยวทำทุกด้านเลย ลองทำไปเรื่อยๆนะ เพราะว่ามัน ไอ้ระบบน้ำเนี่ยมันไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่ ชึบ ไหนลองวางดูสิ ไปทำฝั่งนู้นด้วย มันได้เป็นประมาณนี้อะ <laughs> มันเป็นรูปบวกตรงกลาง เอาไงดี ขยายเพิ่มอีกเหรอ ขยายเพิ่มอีกก็ได้นะ ไม่มีปัญหา มันจะได้แบบเป็นแค่รูเดียว จะทำแค่ลาวาบล็อกเดียวก็พอ ชึบ เป็นประมาณนี้นั่นเอง โอเค ได้ไปรวมกันอยู่จุดตรงกลางตรงนั้นแล้ว เดี๋ยวเราต้องมีลาวา ลาวาไว้ตรงกลางใช่ไหม โอเค เดี๋ยว มันเดินเข้ามุมให้เองอะ เราก็ขังมันแบบง่ายๆแบบนี้เลยอะดิ เหลือ อืม ไม่รู้ว่าเหลือกี่ตัว เดี๋ยวรอ เด็กเป็ด ต้องคราฟรั้ว รั้วไม้มา แล้วก็ hopper อืม ด้านบนนี้มืดมากเลยอะ เดี๋ยวนอนก่อนดีกว่า <laughs> นอนให้มันเช้าไปเลย โอเค เช้าแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำที่ให้มันแบบ แล้วก็เลยมาตาย เดี๋ยวเราจะวาง fence gate ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ที่จริงใช้ป้ายก็ได้นะ แต่ว่าผมชอบแบบนี้มากกว่า นี่ มันจะดูดีกว่า หรือเปล่า ประมาณนี้ แล้วก็เอาลาวามาวาง มาวางด้านบน ตรงนี้ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวจะขุดด้านล่าง ชึบ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราออกจากตรงนี้ก่อน เมื่อไอเทมมันตกลงไปใช่ไหมเดี๋ยว อ่า สมมติ iron golem ตายใช่ไหม มันก็จะ <laughs> iron golem มันก็จะตกลงมาตรงนี้ แล้วเราทำ hopper ตรงนี้เลยวาง hopper จึ๊บ มันก็จะต่อลงมา แล้วก็ต่อมาเก็บเหล็กด้านในนี้เลย เดี๋ยวเรามาปูพื้นด้วยใบไม้ดีกว่า มัน iron golem ค่อยได้ไม่เข้ามาเกิดด้านใน ชิบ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  แล้วก็เติมด้วยใบไม้ ประมาณนี้สำหรับ โอเค แล้วทำแบบนี้มันมืดอะ เราก็ต้องมาปักไฟอยู่ดี โอเค ปักไฟไป ต้องไปตัดใบไม้มาเพิ่ม หืม ใกล้เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวลองกำจัด iron golem ที่อยู่ด้านนอกนี้ก่อน รอบๆเนี้ยผมต้องปูด้วยใบไม้อะ ไม่ให้ iron golem มันมาเกิดด้านนอก โอเค แล้วก็ตรงนี้ออก อืม เป็นแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ด้วย จึ๊บจึ๊บ นี่ โอเค ตรงนี้จะเป็นทางเข้า ผมจะทำเป็นไอ้นี่นะ เป็นพรมกระโดดเข้าไป เพราะว่าประตูผมกลัวมันหลุดมากเลย เฮ้ย เดี๋ยว แต่มันก็เข้าไม่ได้อยู่ดีอะ หรือว่าเราต้องขยับมาอีก ระหว่างที่รอวิลเลจเจอร์โตผมจะเอาใบไม้มาปูให้เต็มเลย โอเค ปิดไว้ก่อน ระหว่างนี้ก็รอวิลเลจเจอร์โต อืม สำหรับคลิปนี้เนี่ย น่าจะมีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมต้องรอให้วิลเลจเจอร์โตนานมากเลย เดี๋ยวไว้เรามาต่อกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปมาจนจบนะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย